สวัสดีค่ะ Himawari จาก Channel Hoshimura Himawari นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาทำการคำนวณตัว Subnet กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ เราจะรู้ว่าในทุกๆ network หรือว่าตัว Subnet นะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้ตัว ip address ได้ทั้งหมดนะคะ ก็เราจะเสีย ip address ไปให้กับ ไปให้กับอะไรเอ่ย ไปให้กับตัว broadcast ไอ ดี นะคะ แล้วก็ตัว network ไอ ดี ใช่ไหม นั่นละค่ะ เราจะเสียให้กับสองตัวนี้ แล้วก็ในแต่ละ subnet นะคะ หรือว่าในหนึ่ง network เนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบ สาม อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตัว network ไอ ดี นะคะ แล้วก็ host ไอ ดี นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัว broadcast ไอ ดี นะคะ สามตัวหลักๆนะคะ อ่ะ ทบทวนเสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะจะเป็นเนื้อหานะคะ เป็นสูตรการคำนวณแล้วนะคะ ซึ่งสูตรการคำนวณเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นสูตรในการคำนวณเพื่อหาตัว subnet นะคะ แล้วก็ตัวจำนวน host ซึ่งการที่เราจะหาจำนวน subnet ได้นะคะ ก็จะหาได้จากสูตร สองกำลัง y นะคะ โดยที่ y นั้นจะแทนจำนวนบิตที่ถูกยืมไปนะคะ คือเป็น borrow bit นั่นแหละนะคะ ก็เอาง่ายๆก็คือเป็นบิตที่เป็น หนึ่ง เดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าอยู่ในคลาสไหนนะคะ แล้วก็การหาจำนวน host นะคะต่อ subnet เนี่ย เราจะหาได้จากสูตร สอง ยกกำลัง x ลบสองนะคะ โดยที่ x นะคะก็คือจำนวน host bit ที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ คือบิตบิตศูนย์ที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะดูตัว borrow bit หรือว่าตัว host bit เนี่ย ก็อยู่ขึ้นอยู่กับตัว class ของ ip ที่เรานำมาใช้คำนวณด้วยนะคะ โอเค จากตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างตัวนี้ ตัวอย่างตัวนี้นะคะ เขาจะให้ ip นะคะ นี่ หนึ่งเก้าเก้าจุดสี่จุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นะคะ ip เนี้ยจะเป็น ip ที่อยู่ในคลาส C นะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ตัว subnet mask มาด้วยนะคะ แต่ว่าในคลาส C เนี่ยนะคะ ตัวคลาส C เนี่ย standard subnet mask ก็จะเป็น สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะคะ แต่แต่แต่ mask subnet mask ที่เขาต้องการเนี่ยก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดสองสี่ศูนย์ นะคะ เป็น mask ตัวนี้ ซึ่งการที่เราจะคำนวณตัว subnet mask ได้นะคะ หรือว่าการที่เราจะหาตัว borrow bit กับตัว host bit ได้นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราต้องทำการแปลงนะคะ ให้กลายไปเป็นบิตก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการคำนวณนะ เพื่อดูว่าตัว subnet mask ที่เขาให้มานั้นน่ะมี borrow bit เป็นจำนวนเท่าใด แล้วก็มี host bit เป็นจำนวนเท่าใดนะคะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อเอามาใช้ในสูตรคำนวณเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราเพิ่งจะพูดไปนะคะ ใช่ ก็จากรูปนะคะ จากรูปอันนี้ก็ดูเป็นตัวอย่างง่ายๆไปก่อนนะคะ จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น class C ใช่ไหม class C เนี่ยก็จะมีถ้าเป็น standard subnet mask ใช่ไหมจะมีเลขศูนย์ทั้งหมด แปด ตัวเห็นปะแต่นะคะ mask ที่เขาต้องการเนี่ย subnet mask ที่เขาต้องการคือ สองสี่ศูนย์ ใช่ไหม ตัว borrow bit ที่มันถูกยืมเนี่ย ตัวบิตที่ถูกยืมมานะคะ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด สี่ บิต เห็นปะสี่บิตมี หนึ่ง ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ก็จะมาแทนเป็นตัวแปร y นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จำนวน host bit ที่เหลือนะคะ คือเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ที่เหลืออยู่ตอนเนี้ย ก็มีอยู่ สี่ ตัวเหมือนกันนะคะ ก็เอามาแทนเป็นตัว x นั่นเองนะคะ พอเข้าสูตรแล้วเรียบร้อยเสร็จปั๊บ เราก็จะได้ตัว subnet นะคะจำนวน subnet ทั้งหมดแล้วก็จำนวน host ต่อ subnet นะคะ ก็คือไอ้ host ต่อ subnet เนี่ย หมายความว่าในหนึ่ง subnet นะคะ สมมติอันนี้คือมาคำนวณมาแล้วใช่ไหมคะว่าเออเรามีจำนวน subnet ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สิบหก subnet นะคะ เห็นไหมมีทั้งหมด สิบหก subnet นะ ตรงนี้นี่ตรงนี้นะ ใน สิบหก subnet เนี้ยนะคะ ใน สิบหก subnet เนี้ยหนึ่ง subnet ของมันนะคะ ก็จะมี host ได้ทั้งหมด สิบสี่ host subnet ที่ หนึ่ง ก็มี สิบสี่ subnet ที่ สอง ก็มี สิบสี่ host นะคะ ไปจนถึง subnet สุดท้ายเป็น subnet ที่ สิบหก ใช่ไหม ก็จะมี สิบสี่ host เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น host ทั้งหมดที่จะมีได้ใน หนึ่ง subnet นั่นเองค่ะ ก็ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเขาให้ตัว network ไอ ดี มานะคะ ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ให้ subnet mask มาเป็น สองห้าห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดหนึ่งเก้าสอง อันนี้รู้สึกจะเป็นมี borrow bit สองตัวมั้ง น่าจะเป็น slash ยี่สิบหก น่าจะใช่ เดี๋ยวคำนวณยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ขั้นแรกนะคะ อันนี้เขาต้องการที่จะหาอะไรก่อน เขาต้องการหา subnet ใช่ไหมคะจำนวน subnet ทั้งหมดที่มีได้นะคะ แล้วก็จำนวน host ต่อหนึ่ง subnet ที่สามารถมีได้นะคะ แล้วก็ต้องการหา network ไอ ดี นะคะ broadcast ไอ ดี แล้วก็ host ไอ ดี นะคะ หาว่ามันมีเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ มีเป็น ip อะไร แล้วก็ ip ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย มีตั้งแต่ช่วงที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ขั้นแรกเลย เราต้องการอะไรก่อน เราต้องหาอะไรก่อน เราต้องหาว่า ip เนี่ยมันอยู่คลาสไหนนะคะ แล้วก็ หาตัว borrow bit นะคะ แล้วก็ host bit นั่นเองค่ะ อันนี้ทบทวนนิดนึงเนาะ อ่านี่จะเป็นตารางนะคะว่าใน private ip address นะคะ เราจะสามารถมี class อะไรได้บ้าง แล้วก็แต่ละ class เนี่ยจะมี range อยู่ประมาณไหนนะคะ ก็ class A ก็จะเป็นตั้งแต่ สิบ ใช่ไหม สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง สิบจุดสองห้าจุดสองห้าจุดสองห้า นะคะ class C อันนี้ก็ ที่เราจะต้องดูในวันนี้นะคะ ก็นี่เห็นไหมหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์อ่ะ ดูเลขตัวหน้าพอนะคะ อ่ะ เลขตัวหน้าคือ หนึ่งเก้าสอง ใช่ไหม แสดงว่าเป็น class C ถูกปะอ่ะ เป็น class C ฉะนั้นตัว subnet mask ล่ะ subnet mask ของ class C นะคะ ก็คือ สองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะคะ ถ้าเราแปลงเป็นบิตเนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขออนุญาตไม่พูดนะ ประมาณว่าใน class C นะคะ จะมี หนึ่ง แปด ตัวทั้งหมด สาม ชุดนะคะ นี่เห็นไหมแปดตัวตัวที่ชุดที่ หนึ่ง แปด ตัวชุดที่ สอง แปด ตัวชุดที่ สาม นะคะ นี่เป็น default นะ ต่อมาค่ะ step ที่ หนึ่ง เนี่ย ก็คือเราต้อง convert ก่อนนะคะ ให้ตัว subnet mask ตัวนี้นะคะ ที่เขาต้องการที่จะใช้เนี่ย ให้กลายมาเป็นแบบ binary ก่อนนะคะ convert to binary ก่อน แปลงไปเป็น binary ก่อนนะคะ การแปลงก็ง่ายๆนะคะ มันจะเริ่มจากทางซ้ายมือสุดก่อนนะคะ ตัวเลขอ่ะ มันจะวิ่งจากซ้ายไปขวานะคะ เราไม่สามารถที่จะแทน subnet mask เป็นแบบ เราไม่สามารถที่จะแปลงใช้ subnet mask ที่เป็นแบบ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้ไม่ได้นะคะ มันต้องวิ่งแบบเป็น หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เรียงไปเลยนะคะ หรือว่า หนึ่ง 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 แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเลขศูนย์นะคะ เราไม่สามารถที่จะมาแบบมีเลขศูนย์มาคั่นระหว่างเลขหนึ่งได้นะ โอเคปะนะคะ ประมาณนี้ วิธีการคำนวณก็ง่ายๆค่ะ ก็ใน แปด ตัวเนี้ยนะคะ ใน แปด แปด ตัวที่มีเนี่ย มันก็คือ สอง ยกกำลังนะคะ เป็น สอง ยกกำลังศูนย์ถึง สอง ยกกำลังเจ็ดนะคะ ตามนี้ การที่เราจะใช้ตัวตัวเลข สอง ยกกำลังได้เนี่ย สอง ยกกำลังเจ็ดหรือ สอง ยกกำลังหกได้เนี่ย ก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าบิตไหนอ่ะเป็นเลขหนึ่งนะคะ อย่างกรณีนี้นะคะ เราก็คำนวณไปจากซ้ายไปขวาใช่ไหมอ่ะ ถดไปถ้าเป็นเลขหนึ่งปุ๊บ สอง ยกกำลังเจ็ดได้เท่าไหร่ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ มันก็ยังไม่เท่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็ทำไม เราก็เพิ่มอีกหนึ่งบิตนะคะ ก็เป็น ตอนนี้มี หนึ่ง สอง ตัวแล้วเห็น เห็นปะ ก็จะเป็น สอง ยกกำลังเจ็ดบวกกับ สอง ยกกำลังหกนะคะ ก็จะได้อะไร ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกด้วย หกสิบสี่ นะคะ รวมกันแล้วได้ เก้าสิบสอง พอดีเลยเห็นปะ อ่า พอได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีบิตที่ถูกยืมมาเท่าไหร่ สองตัวเห็นมาตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ให้ดูง่ายๆนะคะ นี่ก็จะเห็นว่าเราจะมีการยืมบิตมา สอง บิตนะคะ ก็จะมี borrow bit หรือคือตัว y นะคะ เท่ากับ สอง อ่ะ borrow bit ดูง่ายๆนะคะ ถ้าเป็น class C เนี่ย ก็เดิมแล้วเนี่ย เดิมทีใช่ไหมตัว default เนี่ย มันจะมีศูนย์ตั้งแต่ตัวแรกสุดของชุดที่ สี่ ใช่ไหมคะ อันนี้คือชุดที่ สี่ นะ อ่ะ ชุดที่ สี่ เนี่ย มีศูนย์ แปด ตัว แต่ mask mask หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย เขาเขามีบิตเพิ่มมาอีก สอง บิต เห็นปะมี หนึ่ง เพิ่มมา สอง ตัว ฉะนั้นอันนี้แหละค่ะ คือบิตที่ถูกยืมมาเป็น borrow bit นะคะ ก็คือ สอง มี หนึ่ง สอง ตัวคือ สอง เนี่ย แทนแทนค่าเข้าไปเลยนะ อ่ะ อันนี้เราได้ borrow bit แล้วนะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะหาอะไร เราจะหา host bit นะคะ host bit คืออะไร host bit ก็คือจำนวนศูนย์นั่นแหละนะคะจำนวนศูนย์ที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือ นี่มีศูนย์ทั้งหมด หก ตัวเห็นปะหรือจะเอาเป็น แปดลบสอง ก็ได้นะคะ แปด มาจากไหน แปด ก็คือจำนวนบิตทั้งหมดที่มีนี่แหละค่ะ บิตศูนย์ทั้งหมดที่มีลบด้วยจำนวนที่ถูกยืมไปก็คือ สอง นะคะ ก็เป็น แปดลบสองเท่ากับหก หรือถ้าแบบไม่อยากคำนวณนะคะ ก็ดูดูดูง่ายๆเลยนะคะว่าเหลือศูนย์ทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวนะคะ ก็จะเห็นว่าเหลือศูนย์ทั้งหมด หก ตัวนะคะ ก็เอามาแทนเลยเป็น host bit ที่เหลืออยู่นะคะอ่ะทีนี้เราก็จะคำนวณได้แล้วนะคะว่าไอตัว number of subnet เนี่ยหรือว่าจำนวน subnet ที่เราสามารถมีได้เนี่ยมีกี่ subnet นะคะอ่ะเราได้ y แล้วใช่ไหม borrow คือ borrow bit ก็คือ สอง ใช่ปะคะ y เนี่ยก็คือเลข สอง ที่เราไปคำนวณหามาได้นะคะ ก็เข้าสู่เลยสองกำลัง y นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ นะคะ เป็น สองกำลังสอง ใช่ไหมก็เท่ากับ สี่ หมายความว่า subnet mask ชุดนี้นะคะ มันจะแบ่งแยกย่อยได้ สี่ subnet ย่อย นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหาจำนวน host ที่สามารถมีได้ในหนึ่ง subnet กันนะคะ เราสามารถหาได้จากอะไร เราสามารถหาได้จากจำนวน host bit ที่เหลืออยู่นะคะ ตามสูตรเลยคือสองยกกำลัง x ลบสองนะคะ โดยที่ x คืออะไร x คือจำนวนบิตที่เหลืออยู่นั่นเองนะคะจำนวน host bit ที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือบิตศูนย์นั่นแหละนะคะ ตอนนี้เหลือศูนย์กี่ตัว เราเหลือศูนย์อยู่หกตัวใช่ไหม แล้วก็เอามาแทนแล้วนะคะ ก็คือ x เท่ากับหกนะคะ ก็กลายเป็นสองยกกำลังหกลบสองนะคะ อ่ะ เผื่อใครไม่ทันเนาะสองยกกำลังหกลบสองก็จะเท่ากับหกสิบสี่ลบสองนะคะ เท่ากับหกสิบสอง host หมายความว่าในหนึ่ง subnet นะคะ ในหนึ่ง subnet ย่อยเนี่ย เราจะมีจำนวน host ที่สามารถใช้ได้เนี่ย หกสิบสอง host เท่านั้นนะคะ ใช่ก็แบ่งกันไปเลยค่ะ มีทั้งหมด สี่ subnet ใช่ไหม แต่ละ subnet เนี่ยก็จะใช้ได้แค่ หกสิบสอง host ใช่ค่ะ ประมาณนี้ได้เท่านี้เลยค่ะ ได้ หกสิบสอง host นะคะ ทุกคนได้เท่ากัน โอเคนะ ซึ่งไอ้ลบสองเนี่ยมาจากไหนนะคะเผื่อคนงงหรือว่าคนตามไม่ทันนะคะ ลบสองตัวเนี้ยก็มาจากจำนวน อ่าไม่ใช่จำนวนค่ะ ไอ้ลบสองตัวเนี้ยมาจากตัว ตัวอะไรเอ่ย มีใครนึกออกบ้าง ก็คือตัว network ไอ ดี กับตัว broadcast ไอ ดี นะคะ ที่มันถูกจองไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่เคยบอกนะคะว่ามันจะถูกจองไปเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น network ขนาดใหญ่หรือว่าจะเป็นขนาดย่อยนะคะ ก็จะถูกจองไปสอง สองตัวเสมอ เพราะว่าในแต่ละ network หรือว่าแต่ละ subnet ย่อยนะคะจำเป็นที่จะต้องมี broadcast ไอ ดี แล้วก็ network ไอ ดี นะคะ เพื่อที่จะไว้เอ่อ network ไอ ดี เนี่ยก็ไว้แบบระบุนะคะว่า ip ช่วงเนี้ยเป็นของ network นี้นะ network A นะนะคะ แล้วก็ broadcast เนี่ยก็เอาไว้กระจายข้อมูลแต่ละ network ใช่ให้กับทุกๆ host นะคะ ประมาณนี้อ่ะ อันนี้ก็เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็น หกสิบสอง ใช้ได้ทั้งหมด หกสิบสอง host นะคะ ต่อมาเราก็จะมาหากันนะคะว่า เราจะมี network ไอ ดี เป็นเท่าไหร่แล้วก็ broadcast ไอ ดี เป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วง host ไอ ดี ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย คือช่วงไหนนะคะ ตอนนี้เรารู้อะไรแล้วบ้าง ตอนนี้เรารู้ว่า number of subnet เนี่ยจำนวน subnet ทั้งหมดที่เราสามารถมีได้นะคะ คือ สี่ สี่ subnet ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็มีจำนวน host ที่สามารถใช้ได้ทั้งหมด หกสิบสอง host นะคะ แล้วเราก็รู้ว่าไอ้เลข ip ที่เขาให้มาตรงเนี้ยค่ะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เป็น network ไอ ดี นะคะ อ่ะ อันนี้ก็สบายหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวแรกเนี่ย ไอ้ subnet ที่หนึ่งเนี่ย เออเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาตัว network ไอ ดี นะคะ เพราะเขาให้มาแล้ว แล้วก็เอามาแทนได้เลยนะคะ ต่อมาเราต้องมาต้องมาหาตัว broadcast ไอ ดี ใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะหา broadcast ไอ ดี ได้จากไหนล่ะ เราจำได้ใช่ไหมคะว่าจำนวน host ทั้งหมดที่เราสามารถมีได้เนี่ย คือ หกสิบสอง host ใช่ไหม โดยที่มันลบ ลบ network ไอ ดี ไปแล้ว แล้วก็ broadcast ไอ ดี ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาบวกกลับมาเหมือนเดิม อ่ะ บวกกลับมาชั่วคราวนะ เป็นเท่าไหร่ หกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาเลข หกสิบสี่นั่นแหละค่ะ ไปบวกกับตัว network ไอ ดี ได้เลยนะคะ แต่ต้องลบหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในทาง programming นะคะ เราจะเริ่มที่เลขศูนย์เสมอนะคะ เราต้องนับเลขศูนย์ด้วยนะ ไม่นับเลขศูนย์ไม่ได้นะคะ เตือนนะคะ เตือนนะคะ ต้องนับเลขศูนย์ด้วยนะ เราไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาศูนย์มาบวก หกสิบสี่ ได้เลยตรงๆนะคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราจะบวก หกสิบสี่ ไปอย่างนั้นน่ะ หมายความว่าเราจะมีตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลข หกสิบสี่ ใช่ไหม ลองนับดูดีๆดิ มันจะได้ทั้งหมด หกสิบห้า นะ ผิดนะคะ อืม ฉะนั้นถ้าเราจะมาบวกเนี่ย ถ้าเราจะมาบวกแบบตรงๆเลยนะ เราก็ต้องเอามาแบบ เราก็ต้องเอาบวกแบบ หกสิบสี่ ลบหนึ่ง อ่ะ มันจะได้ หกสิบสาม นะคะ นี่ก็ได้ประมาณนี้ ก็เก็บเลข หกสิบสาม ไว้ในใจนะคะ เราก็จะได้ broadcast ไอ ดี ละ ก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสิบสาม นะคะ เลข หกสิบสาม เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเอา เอาจำนวน host ทั้งหมดที่มีอ่ะ อันนี้ host ทั้งหมดที่มีก็คือรวม รวม broadcast กับ network ไอ ดี มาแล้วนะ มันถึงเป็น หกสิบสี่ แล้วก็มาลบด้วยหนึ่งนะคะ ก็จะได้ หกสิบสาม พอดี นี่ก็ได้ broadcast ไอ ดี มานะคะ ทีนี้จำนวน host ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย ก็คือเอาเลขนะคะ เรามี network ไอ ดี แล้วใช่ไหม เรามี network ไอ ดี แล้วก็เอามาบวกหนึ่งได้เลยค่ะ อ่ะ host ที่มันจะ ip ตัวแรกถัดจาก network ไอ ดี เนี่ย ที่มันสามารถใช้ได้ก็คืออะไร ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหม เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เพราะว่า ศูนย์ เนี่ยมันถูกใช้ไปละ ก็เถิบมาก็เป็น หนึ่ง ถูกปะ host ตัวแรก ip ตัวแรกสุดที่สามารถใช้ได้ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ และตัวสุดท้ายล่ะ ตัวสุดท้ายเราจำได้ใช่ไหมคะว่าจำนวน host ทั้งหมดที่สามารถมีได้ใน หนึ่ง subnet เนี่ย คือ หกสิบสอง ก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ นี่เอามาใส่ตรงนี้ เอามาใส่ได้ตรงๆเลยนะคะ ได้ หรือ หรือนะคะ หรือว่าเราจะลบหนึ่งจากตัว broadcast ไอ ดี ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้ไม่ต้องคำนวณเยอะนะ ง่ายๆ ง่ายๆ ต่อไปนะคะ เราจะหา subnet ตัวที่สองกันนะคะว่าเรามี network ไอ ดี เป็นอะไร แล้วก็ broadcast ไอ ดี เป็นอะไรนะคะ แล้วก็จำนวนตัว host ไอ ดี range ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย เรารู้ใช่ไหมคะว่า ip ตัวสุดท้ายของ subnet ที่หนึ่งคืออะไร ก็คือ broadcast ไอ ดี ใช่ไหม ฉะนั้น network ไอ ดี นะคะ ก็คือ ip ตัวแรกสุดของ subnet นั้นๆ ถูกไหม ฉะนั้นเราก็บวกหนึ่งไปจากตัวสุดท้ายของของ broadcast ไอ ดี ของ subnet หนึ่งใช่ไหม ก็จะเป็น หกสิบสี่ ถูกปะอ่ะ ฉะนั้นไอตัว network ไอ ดี เนี้ยค่ะ ของ subnet ตัวที่ สอง นะ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสี่ นะคะ ใช่ แล้วทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้สูตรเดิมก็คือเอา หกสิบสี่ เนี่ย หกสิบสี่ นี่มาจากตัว host ทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ บวกกับจำนวน network ไอ ดี กับ broadcast ไอ ดี นะคะ ก็คืออย่างละหนึ่งนั่นแหละ ได้ทั้งหมด หกสิบสี่ ถูกปะอ่า เสร็จปุ๊บ เราก็มาบวกกับ network ไอ ดี นะคะ แล้วก็อย่าลืมลบหนึ่งนะคะ บวกทั้งหมดก็ได้เท่าไหร่ เป็น หกสิบสี่ บวก หกสิบสี่ เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบหนึ่ง เราก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ถูกไหมคะ เราก็จะได้ broadcast ไอ ดี มาแล้วค่ะ ใช่ ก็จะได้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด นะคะ ทีนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ ตัว host ไอ ดี ที่เราสามารถใช้ได้ใน subnet ที่ สอง นะคะ ก็ถัดจาก network ไอ ดี เป็นอะไร เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกห้า นะคะ ไปจนถึง อ่ะ ก่อนที่จะเป็น broadcast ไอ ดี นะคะ ก็เป็นเลขอะไร หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองหก นะคะ เพราะ broadcast คือ หนึ่งสองเจ็ด ถูกปะ ก่อน broadcast ก็จะเป็น หนึ่งสองหก อ่า ประมาณนี้ค่ะ บวกกันง่ายๆ เป็นการบวกเลขง่ายๆ เท่านั้นเองนะคะ ถัดมาใน subnet ที่ สาม นะคะ ก็เราจะหา network ไอ ดี ได้จากอะไรนะคะ ใน part ที่แล้วใช่ไหมคะ ใน subnet ที่สองเนาะเราเห็นใน ip ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะว่าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองเจ็ด ซึ่งเป็น broadcast ไอ ดี ใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งสองแปด ถูกปะอ่า ซึ่งมันเป็น ip ตัวแรกของ subnet ที่ สาม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็จะเป็น network ไอ ดี นั่นเองนะคะ ใช่ ในเมื่อเราได้ network ไอ ดี มาแล้วนะคะ ก็เป็นเลข หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองแปด ใช่ไหมคะ เราก็เอามาบวกเลข หกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ลบหนึ่งก็เป็น หกสิบสาม ใช่ไหมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก หกสิบสาม นะคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ เป็น broadcast ไอ ดี นั่นเองค่ะ ซึ่งในเมื่อเราได้ network ไอ ดี มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ broadcast ไอ ดี มาใช่ไหม ถัดจาก network ไอ ดี ก็จะเป็น ip ตัวแรกที่เราสามารถใช้กันได้บน network นี้ network subnet ที่ สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนที่จะเป็น broadcast ไอ ดี เนี่ย มันก็จะเป็น ip ตัวสุดท้ายที่จะสามารถใช้ได้ใน subnet วงที่ สาม นี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ถัดจาก network ไอ ดี เป็นอะไร หนึ่งเก้าสอง จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองเก้า นะคะ ก่อนที่จะเป็น broadcast ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้าศูนย์ ใช่ไหมอ่า ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัว subnet ตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็น subnet ที่ สี่ ค่ะ ก็เมื่อกี้นี้เราได้ broadcast ไอ ดี ของของ subnet ที่ สาม แล้วใช่ไหมคะ เป็น ip ตัวสุดท้ายเนาะ อ่ะ ถัดจาก ip ตัวสุดท้ายของ subnet ที่ สาม ก็คือ ip ตัวสุดท้ายของ subnet ที่ สาม คืออะไร หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกไหม ถัดมาก็เป็น หนึ่งเก้าสอง อ่า เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้าสอง นะคะ มันก็เป็น network ไอ ดี นะคะ เพราะว่าเป็น ip ตัวแรกสุดของ network วงนี้นะคะ วงที่ สี่ นะ ในเมื่อเราได้ network ไอ ดี มาแล้วนะคะ เราก็บวกด้วยจำนวน host ทั้งหมดที่มีของ ip นี้เลยนะคะ คือ หกสิบสี่ นะ อันนี้รวม network แล้วก็ broadcast ไอ ดี ไปแล้วนะคะ แล้วก็ลบด้วย หนึ่ง ด้วยนะคะ อ่า ก็จะเป็น หกสิบสาม ถูกปะ เป็น หนึ่งเก้าสอง บวกด้วย หกสิบสาม ก็จะได้ สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ เป็น broadcast ไอ ดี ของ subnet ที่ สี่ นะคะ ใช่ ตามตัวตามที่ขึ้นเอาไว้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการหา host ไอ ดี ที่เป็น range เนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถัดจาก network ไอ ดี ไป หนึ่ง ตัว แล้วก็ก่อนที่จะเป็น broadcast ไอ ดี หนึ่ง ตัวนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ถัดจาก network ไอ ดี ใช่ไหม ถัดจาก network ไอ ดี ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก้าสาม นะคะ แล้วก่อนที่จะเป็น broadcast ไอ ดี คืออะไรหนึ่งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสองห้าสี่ นะคะ อันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับตัว Class C เนาะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น slash ยี่สิบหก นะคะ ก็จะมี subnet ได้ทั้งหมด สี่ subnet นะคะ แล้วก็จำนวน host ต่อ subnet เนี่ยเป็น หกสิบสอง host นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ class C ใน part ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น class B นะคะ ที่เราจะมาลองสอนดูนะคะ แล้วก็ทำตัวอย่างบ้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ จะไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวแตกกันนะคะ เท่านี้ก็น่าจะหัวแตกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หิมะจังขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ